จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมพาทุกคนไปเที่ยวม่อนหมอกตะวันไปชมทะเลหมอก ต่อไปจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวน้ำตกป่าหวายนะครับ โดยห่างจากม่อนหมอกตะวันเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรเองนะครับทุกคนขับรถประมาณ หก นาทีครับผม โอเคครับไปยังไงเราไปติดตามรับชมกันต่อดีกว่าว่าน้ำตกป่าหวายนั้นมันสวยงามขนาดไหนนะครับทุกคน
ว้าว ดูทางลงดิ เวลารถสวนก็ระวังหน่อยนะครับ อื้อหือต้องหลบปะเนี่ย โอเค พี่เขาหลบให้นะ อุ๊ย ทางลงชันมากเลยนะครับทุกคน น้ำตกป่าหวายครับ อีกหนึ่งกิโลเมตร ทางเข้าอากาศเย็นมากเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เก้าโมงห้าสิบสองแล้วนะ ไป เราไปดูน้ำตกกันดีกว่า
โอเคครับทุกคนไป เราเที่ยวน้ำตก
ไปป่าหวายดีกว่า
มีสองชั้นนะ ลงไปข้างล่างได้อีกชั้นหนึ่ง ว้าว อากาศดีมากเลยคนน้อยเลยนะทุกคนตรงเนี้ย เดินไปตรงนู้นได้ด้วยนะ เดินขึ้นไปด้านบน ไปทุกคนเดี๋ยวเราลองเดินไปกันดีกว่า โหมันเป็นดินสีแดงอะดูดิ โอ้ น้ำอย่างเย็น สนับสนุนโดยแอดด้า ว้าว น่าเล่นน้ำนะทุกคนเสียงอาจจะดังหน่อยนะ เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้ เดินไปทางนู้นได้ด้วยอ่ะ ไปเราลองเดินไปดู สนับสนุนทุกการลุย โดยอัดด้า นุ่มสบายตีน ดีนะใส่รองเท้าแตะมาเดินลุยได้ทุกคน ใหญ่มากเลยนะเดินขึ้นไปด้านบนได้ด้วยมีที่นงที่นั่งครบ นู่นเราเดินจากทางนู้นกันนะ พวกเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ครับ น้ำเย็นมากเลย ว้าวสดชื่นมากเลยครับทุกคน อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนกันต่อก็ติดตามนะครับ แต่ว่าที่คุยกันไว้ก็คือจะไปโค้งสามสิบสามนะทุกคน โหโคตรกว้างนะทุกคนเดินเล่นสบายเลยนะ ถ้าเขาให้กางเต็นท์ก็ดีดีตรงเนี้ย แหม บรรยากาศโคตรดี เหมือนอยู่ในป่าดงดิบ ไป เราลองเดินไปดูนะด้านบนนะ ตรงนู้นก็ถ่ายรูปสวยอยู่นะ ทุกคนครับตรงนี้มันเป็นน้ำตกพิศวงนะแล้วก็ ข้างล่างเขาเป็นถ้ำนะ ดู นู่นโคตรมืดอ่ะ
มันน่าจะพิศวงเพราะมันไม่รู้ไปโผล่ไหนมั้ง
เออ อยากให้ลองมาเดินดูนะรอบๆเลยใหญ่มากเลย
เฮ้ยเสียวอันนี้เชี่ย
ข้างล่างโคตรลึกเลยครับ
ไปครับทุกคนตอนนี้เราออกจากน้ำตกป่าหวายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโค้งสามสิบสามกันต่อนะครับผม
โอเคครับทุกคนเราออกจากน้ำตกป่าหวายแล้วครับ ต่อไปเราจะไปโค้งสามสิบสามกันนะครับโดยมีระยะทางอยู่ที่สี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับทุกคนใช้เวลาเดินทางห้าสิบห้านาทีครับผมไปครับติดตามรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่าครับผม
โอเคครับทุกคนออกเดินทางกันต่อนะตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงก็อีกสามสิบห้านาทีแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมจอดพักนอนไปได้สักสิบนาทีได้นะ เหมือนมันง่วงๆอ่ะแล้วมันก็มึนๆหัวอะไรก็ไม่รู้ ทางลงเขา น่าจะทางโหดอ่ะ มีป้ายเตือนตลอดเลยนะยังไงก็ระมัดระวังกันครับ จอดนู่นได้ไหม
ก็หลังจากที่ผมจอดพักกินกาแฟกันแล้วนะครับ แล้วก็ได้กินขนมปังไปหน่อยหนึ่งก็รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นมาครับพร้อมเดินทางกันต่อแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการเดินทางไปยังโค้งหมายเลขสามสิบสามครับ
อีกประมาณสี่กิโลนะ
ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม
ทางดีนะเป็นทางปูนหมดเลยไม่เป็นทางดินนะ สองข้างทางสวยมากเลยนะครับทุกคน ยิ่งถ้ามาตอนหน้าฝนนะ ผมว่าแบบมันจะเขียว มองไปตรงไหนก็เขียวไปหมดเลยครับ อันนี้เรามา เกือบหน้าหนาวแล้วนะ ก็จะดูแห้งๆหน่อย วิวโคตรสวยเลยทุกคน เราถึงแล้วนะครับ โค้งสามสิบสาม อำเภอแม่สอดครับผม ทางสวยมากเลยนะครับ ไม่แปลกเลยครับที่คนจะนิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่นะ นี่ถ้ามาตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆนะ อากาศดีมากเลยครับทุกคน เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปจริงๆนะ ผมว่ามันสวยมากเลย เดี๋ยวเราต้องรอเขาถ่ายกันก่อนนะ ก็คือสลับสลับกันถ่ายไปนะทุกคน เพราะว่าสถานที่มันแคบนะดูดิ มีทางแค่นี้เอง ไป แล้วเขาออกกันละ คนละรูปสองรูปสลับกัน แบ่งกันถ่าย คนตอนนี้เราก็มาถึงโค้งสามสิบสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอจอดถ่ายรูปกันสักครู่แล้วกัน เดี๋ยวก็เดินทางกลับแม่แม่สอดกันต่อทุกคน กลับบ้านพักเพื่อนผมนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปแปะสติกเกอร์กันดีกว่า โหทับคนอื่นอ่ะ
นี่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  เฉียบ
ทับคนอื่นวะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยทับอันนี้หน่อยหนึ่ง
ทับเจริญยังมีเลย
เนี่ยข้างล่างของเนี่ยเต็มเลย
แกะก่อน ทับคนอื่นไม่เอา
แปะขอบขอบเนี่ยนะ
เออไม่รู้ว่ามันมันไม่มีคนแปะ
ใช่
แกะดำ
เฮ้ย
นครสวรรค์มาไงเนี่ย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
ช่อง YouTube เป็นร้อยอ่ะดูดิ ไป แล้วเราถ่ายรูปมันก่อนดีกว่า เหงื่อเริ่มตกละ บ่ายโมงยี่สิบหก อากาศดีดี ไปเดี๋ยวไล่ถ่ายรูปทุกคันเสร็จก็กลับแล้วครับ ไปทุกคน ขอถ่ายรูปอีกสักรูปหนึ่ง ไปทุกคน ลากันในคลิปนี้นะคน
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับสำหรับคลิปเที่ยวแม่สอดสามวันสองคืนของพวกเรานะครับ ต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับทศพรเที่ยวทั่วไทย สำหรับคลิปนี้ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ